พอพอพอมาสลัดหน้าทีนึงสลัดหน้าทีนึงสลัดหน้าสลัดเออโอเคพอ
คอ
อ่ะ
เนี่ยมันโดดคอว่ะเรื่องจริงเลย
เฮ้ยไอ้มี่อย่าชุดเปิด
เดี๋ยวให้ชุดเปิดให้ชุดเปิด แล้วเด็กคนนี้มึงไปเจอมาที่ไหนอะ
เห็นน้องเขาอยู่ใต้สะพานลอยแถวมอ
ครับแล้ว ยังไงครับ
ก็สงสาร เห็นมีแวว
ขอรับหน้าหน่อย ครับลอรี่ออกครับ
เหมือนอะไรฟัง
แล้วตอนที่เจอนี้กำลังราดน้ำหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อโอเคเอา
ปัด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  ปัดแป้งปัดแป้ง
เออเหมือนช่างตัดผมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมือเปื้อน
วิดีโอนี้จะอยู่ใน YouTube นะเว้ย <laughs> ขั้นตอนการทำผี ของทีมอาร์ตภาพยนตร์นะฮะนี่คือเบื้องหลังการทำ เอฟเฟกต์
เอาเชือกมาสองเชือกเลยมัดคอเฮ้ยรัดทำไม พร้อมพร้อม เกียร์เส้นหน่อยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วบอกอีกคัดหนึ่ง
ติดขาแม่นี่
ผู้กำกับบอกเลยนะผู้ช่วย
ติดขา
ข้างหลังอ่ะปิดหัวนมข้างหลังหน่อยมันออกอากาศได้ปะ
ไม่มันนั่งไม่ได้ จับซ้อนเลยไม่กูจะให้มันงอเข่าง่ายๆนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวจะมีอารมณ์กันโอเคได้ อย่างนั้นแหละ ครับ
รู้สึกว่าอันนี้มันยังไม่เข้า
ตอนเดียวเสร็จ
ตอนนี้ หวย
มึงขึ้นมาข้างหน้าอีก ให้มันแบบงอเข่าง่าย
คนนี้เวลาเมาเป็นไงฮะคนเนี้ย
ไม่ต้องผลัก
ฮะ
เวลาเมาเป็นไงฮะ
อ๋อรั่วครับ
ครับ
เมาแล้วเลื้อนตลอด
เฮ้ยนี่ทำไมฟิตวะ
คนนี้ป๊อตจริงไหมเอกคนนี้ป๊อตจริงปะ
อ่ะ
เอาเดี๋ยวคัดก่อน ขอซูมมาที่ได้ ครับแคบ ไปวะ โอ้โหฟันเหลืองหน่อยนะ